ดูด่วนวันนี้ทีมชาติไทยวางคคนะเสกสรรยศกรซัดเวียดนามเพื่อคว้าเหรียญทองขณะที่แบงค็อกผลงานไม่ดีล่าสุดโดนเหงียนยำตกรอบอาเซียนเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ Channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้นะครับช่วงแรกอัปเดตเลยครับวันนี้จะมีโปรแกรมสำคัญของทีมชาติไทยในการลุ้นคว้าเหรียญทองซีเกมส์นะครับวันนี้เราจะเจอกับทีมชาติเวียดนามแข่งขันที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเวลาหนึ่งทุ่มครึ่ง ถ่ายทอดสดนะครับ พี พี ที วี แล้วก็ True Vision Now ใครไปที่สนามไปกันเลยนะผมบอกเลยบรรยากาศดีแน่นอนนะครับบัตรเข้าชมเกมนัดนี้เนี่ย หมดไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ไม่รู้ว่าหน้าสนามจะยังมีเพิ่มหรือเปล่าเพราะว่าราชมังคลานี้มันจุได้ไม่เต็มความจุเพราะเขาต้องเตรียมพิธีปิดซีเกมใช่ไหมล่ะเออแต่ก็น่าจะไปหลัก สองสาม หมื่นอยู่นัดนี้นะครับไปกดดันเวียดนามแล้วก็ส่งเสียงเชียร์ให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยของเราคว้าเหรียญทองซีเกมให้ได้ก่อนเกมนี้ทีมชาติไทยพร้อมมากๆนะครับทุกคนพร้อมจะลงสนามสิบเอ็ดตัวจริงที่จะลงไปเนี่ยประตูก็สรวัตรโพสมันที่กำลังมั่นใจเซฟกระจายในช่วงที่ผ่านมาก็พร้อมเป็นมือหนึ่งแนวรับเนี่ยก็มีทางฝั่งของพลเอกมณีกร แล้วก็มีวาริชชูทองชานนท์ธรรมาพิชิตชัยเสียงกระโทกนี่เป็นแนวรับดีกรีไทยลีกทั้งนั้นไหนจะยังมีชัยพลอดทนที่พร้อมมาเล่นอีกถือว่าปึกนะครับตรงกลาง สิทธาบุญล่าเสกสรรลาตรีแล้วก็คคนะคำยกโอ้โหนี่ก็มาจากทีมใหญ่ในไทยลีกนะครับจะประสานงานกันเป็นกองกลางที่ลงตัวนะสามคนนี้ แนวรุกนะครับมียศกรบุรพายืนกองหน้าตัวเป้าอิกลาสสันหลนยืนเป็นปีกซ้ายแล้วก็ศิริภพวันดียืนเป็นปีกขวาก็จะเป็นสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงชุดที่ดีที่สุดของทัพช้างศึกทีมชาติไทยหรือมีอีกช้อยหนึ่งขยับคคนะคำยกไปเป็นตัวบนใส่ชัยพลอดทนมาเล่นเป็นมิดฟิลด์ โอ้อันนี้ก็ได้นะเล่น เกมนั่นแน่นอนถ้าเป็นชัยพลอดทนเนี่ยเล่นเกมรับได้ดีด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูคณะคำยกเปิดใจเขาบอกว่าเวียดนามยอมรับแข็งแกร่ง แต่ทีมชาติไทยดีกว่าไม่ประมาทแน่นอนเกมนี้ไม่มีอะไรมากใครยิ่งใครวิ่งเยอะกว่าพลาดน้อยกว่าทีมนั้นก็ชนะไปความพร้อมสมบูรณ์สุดๆเรื่องแท็กติกทุกอย่างพร้อมจริงๆวันนี้พร้อมลงไปวิ่งให้สุดชีวิตเพื่อจะเอาชนะและเป็นแชมป์ซีเกมมาฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยให้ได้นี่ครับเป็นคำพูดของคคนะคำยก ผมว่าเป็นเกมที่อึดอัดแน่นอนนัดนี้นะครับแล้วไทยเจอกับเวียดนามทีไรตอนนี้มันมันสูสีกัน คือเวียดนามก็อยู่ในช่วงที่มั่นใจนะอย่างคิมซังซิกก็พูดโอ้อวดไปเลยบอกเคยมาชนะไทยถึงบ้านแล้วในชุดใหญ่ชุดนี้ก็จะทำให้ได้เหมือนกัน คือเวียดนามช่วงหลังเจอไทยเนี่ยเขามั่นใจในการที่จะจัดการเราไงแต่เราก็อย่าไปกลัวนะครับคุณภาพเราดีกว่าอยู่แล้วอีกอย่างได้เล่นที่ราชมังแฟนบอลเข้ามากันเยอะผมว่าหน้าที่ของน้องๆวันนี้ลงไปวิ่งสู้ให้สุดเอา passion ใส่ไปเกินร้อยเพราะถ้าเกิดคว้าแชมป์ซีเกมได้เนี่ยน้องๆก็จะมีโมเมนตัมที่ดีขึ้นแล้วก็จะต่อยอดไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ได้ในอนาคต ส่วนวันนี้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่อยากเห็นทีมชาติไทยคือเราต้องเข้าสู่เกมให้ไวคือได้ดูซีเกมในช่วงที่ผ่านมาผมว่าเราเข้าสู่เกมค่อนข้างช้าครึ่งแรกเนี่ยเรามักจะโดนคู่ต่อสู้ ลุ้นทำประตูเยอะมากนะ แน่นอนช่วงที่ผ่านมาเรารอดเพราะว่าคู่ต่อสู้คุณภาพไม่ได้ดีแต่ถ้าเกิดเรามาพลาดที่เวียดนามเนี่ยเราอาจจะโดนเราอย่าเสียประตูก่อนครึ่งแรกต้องเข้าสู่เกมให้ไวครองเกมให้ได้ในมุมมองของผมนะครับ คือครึ่งแรกเอาตัวรอดไปก่อนแล้วผมคิดว่าครึ่งหลังเนี่ย เราสามารถจะจัดการเวียดนามได้ บอลของโค้ชวังเนี่ยเขาเขาแก้ดีนะแก้เกมแก้อะไรดี แต่อย่าพลาดแล้วกัน ถ้าเสียประตูก่อนเนี่ยโอกาสกลับมายากมากเพราะเวียดนามเกมรับมันเหนียว เพราะฉะนั้น เราต้องครองเกมให้ได้แล้วก็สมาธิต้องดี passion ใส่ให้เต็ม ยังไงซะนั้นนี้ผมก็รู้สึกว่าทีมชาติไทยเนี่ยน้องๆทุกคนตั้งใจมากโค้ชวังก็ตั้งใจผมเลยว่าเราว่าชนะเวียดนามแล้วก็จะคว้าเหรียญทองซีเกมได้แต่อย่าประมาทนะครับก็ไปชื่นชมแล้วก็ไปเชียร์กันได้วันนี้ที่ราชมังบอกเลยว่า เดือดแน่นอนนะครับนี่เป็นเหรียญที่เราต้องการเราไม่ได้เหรียญทองซีเกมมานานมากๆแล้วแต่ทีมชุดนี้พูดตามตรงความพร้อมก็ไม่ได้พร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดนั้นเพราะว่าตลอดช่วงเวลาซีเกมอ่ะด้วยการที่ลีกไม่ได้ปิดนักเตะก็ต้องไปรับใช้สโมสร ไปไปกับกลับมาการซ้อมเนี่ยไม่ค่อยต่อเนื่องเท่าไหร่ แต่สุดท้ายนะครับไม่ใช่ข้ออ้างอะไรละพอมาแข่งจริงเราก็ต้องใส่เต็มที่เล่นในบ้านเรา และอีกอย่างเนี่ยก่อนเกมเจอเวียดนามเนี่ยโค้ชวังก็ได้เตะทุกคนมาอยู่ในแคมป์ก่อนจะเจอเวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างพร้อมหมดแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้พิสูจน์เห็นว่าทีมชาติไทยมีดีพอดับความห้าวความซ่าของทัพเหงียนให้ได้ชนะเพื่อจะคว้าเหรียญทองซีเกมนะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยน้องๆทุกคนลงไปสู้นะครับสิบแปดธันวาคมหนึ่งทุ่มครึ่งที่ราชมังใครมีบัตรไปที่สนามไปตะโกนเชียร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยแล้วก็ไปตะโกนด่าเวียดนามเพื่อจะทำให้เล่นไม่ออกกันแล้วก็ใครที่ไม่ได้ไปก็ดูอยู่ที่บ้านได้นะครับ พี พี ที วี True Vision ถ่ายทอดสดแล้วก็หลังจบเกมมาเจอกับผมต้องซุยกันได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะอย่าลืมเชียร์ทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันวันนี้มันแน่นอนเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับจบเรื่องราวของทีมฟุตบอลชายทีมชาติไทยซีเกมผมขอไปเก็บตกควันหลงเรื่องราวของฟุตบอลหญิงซีเกมกันหน่อยทีมชาติไทยของเราเนี่ยคว้าเหรียญทองแดงส่วนแชมป์เนี่ยเป็นของฟิลิปปินส์นะครับเอาชนะจุดโทษเวียดนาม ไปหกประตูต่อห้าหลังจากเสมอในเวลาศูนย์ต่อศูนย์แต่เวียดนามเป็นผู้แพ้ไม่ได้ครับล่าสุดเวียดนามทัวร์ไปลงเพจซีเกม เพราะมันมีประเด็นดราม่าครับคุณผู้ชมจากจังหวะที่ในช่วงแรกเวียดนามเปิดบอลเข้าไปในเขตโทษและหม่งเข้าประตูไปแล้วแต่ผู้ช่วยผู้ตัดสินเนี่ยยกธงเป็นลูกล้ำหน้าแต่มาดูภาพช้าเนี่ยปรากฏว่าไม่ล้ำ พอเวียดนามแพ้ปุ๊บเนี่ยโอ้โหมาทัวร์ลงใส่เราบอกว่าแมตช์นี้สกปรกผู้ตัดสินทำไมตัดสินแบบนี้ ไทยไม่อยากให้เวียดนามเป็นแชมป์ใช่ไหม คือ เวียดนามมึงต้องเข้าใจก่อนนะว่าผู้ตัดสินไม่ใช่ผู้ตัดสินไทยไลน์แมนที่ยกก็เป็นสปป.ลาว ซึ่ง ไม่มีอะไรเกี่ยวเกี่ยวข้องกับไทยเลยเตะแค่ที่ไทยแต่ในเกมเนี่ยไทยไม่ได้ไปยุ่งเลยเพราะฉะนั้น ตาสว่างหน่อยโกรธผู้ตัดสินแต่มาโทษเจ้าภาพงงผู้ตัดสินก็เป็นคนสปป.ลาวไม่ใช่คนไทยนะฝากด้วย เป็นผู้แพ้บ้างก็มึงแพ้เขาถูกต้องไหมล่ะเออมึงไอตัดจังหวะนี้ไปจังหวะอื่นก็ทำไม่ได้เองแล้วจุดโทษมึงก็แพ้ฟิลิปปินส์เพราะฟิลิปปินส์ยิงได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นเข้าใจสมัยด้วยเวียดนามโอ้โหไปทัวร์ลงเฉยเลย งงมากนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันหวังว่าวันนี้เราจะดับซ่าเวียดนามถ้าเราโดนเนี่ยเราอยู่ไม่สุขแน่นอนแต่ถ้าเกิดเราชนะเนี่ยเวียดนามจะได้หงอยไปนะวันนี้เชียร์ทีมชาติไทยชุดซีเกมกันจากนั้นปิดท้ายกันที่เรื่องราวของศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะครับโอ้โหทูแบงค็อกยูไนเต็ด เล่นหลายถ้วยเกินเล่นหลายถ้วยแต่ความพร้อมไม่ค่อยดีตัวผู้เล่นมีใช้จำกัดวันนี้ rotation เจอนำดินกลายเป็นว่าโดนไปสี่เม็ดคาบ้านครับคุณผู้ชม นำดินเนี่ยมันจัดเหงียนซนซนจัดเต็มๆแล้วซัด แบงคอกจากไทยลีกคาบ้าน เข้าใจว่า rotation แต่ บางทีมันก็ต้องมีคุณภาพที่ดีกว่านี้นะนี่โดนนำดินออกมาซัดคาบ้านแบบสู้ไม่ไหวอ่ะ แบงคอกทรงไม่ดีเลยตอนนี้นะครับภายใต้การคุมทัพของโค้ชแบน เล่นหลายถ้วยจัดแบ่ง squad ไม่ลงตัวล่าสุดตกรอบครับคุณผู้ชมแม้จะเหลือโปรแกรมอีกสองนัดแต่แบงคอกตกรอบในส่วนของฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอีกอย่างแบงคอกตอนนี้ไม่ชนะใครเจ็ดนัดติดต่อกันรวมทุกรายการนะครับ โอ้โหแพ้นำดินแพ้อยุธยาแพ้เปอร์ซิบบันดุงเสมอเชียงรายเสมอไลออนซิตี้เสมอสุโขทัยแล้วก็เสมอเซลังงอดูแล้วโค้ชแบนคงเหนื่อยนะ หนักครับตอนนี้เล่นหลายถ้วยแต่โฟกัสไม่ได้สักถ้วยเลย ผมว่าแบงคอกต้องโฟกัส ในรายการใดรายการหนึ่งตอนนี้ไทยลีกก็แทบจะไม่ได้ลุ้นแชมป์แล้วอ่ามี เอ ซี แอล ที่เข้ารอบ ตกรอบในส่วนของชิงแชมป์สโมสรอาเซียน และบอลถ้วยในประเทศนี่ก็เหนื่อยอยู่ โอ้โหแบงคอกหนักครับตอนนี้แฟนบอลน้อยลงเยอะจริงๆน้อยลงเยอะสุดๆหนักครับเดี๋ยวดูว่าโค้ชแบร์แล้วก็ทีมงานแบงคอกจะปลุกทีมให้กลับมาได้ยังไงนะคุณผู้ชมนะครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ขอบคุณผู้ชมสำหรับการติดตามรับชมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกับต้องซุยมุ่งสู่ สามแสน ซับไปด้วยกันรวมไปถึงครับคลิปนี้แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่นสิบห้าบาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ